ขอต้อนรับสู่รายการ TD Gamer นะฮะ นี่ผมจะมารีวิวเซิร์ฟ นะครับ ทุกคนอยากเล่นเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟนี่น่าจะใช้ได้ โอเคเข้าไปเลยนะครับ นี่ตายนะครับ ขอเซ็นเซอร์ ไอ้ password ผมหน่อยนะฮะ ID แท้นะครับ เอ้ยครับ ลืมอธิบายครับ นี่ก็คือ Warp Zone นะครับ นี่ก็ นี่จุด spawn นะครับ เข้าไปนะฮะ ชึบชึบ นี่จุด PVP เข้าไปครับ ผมก็ขึ้นไปดูครับ มันก็เป็นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ผมจะไม่ขอขึ้นไป เป็นการไม่เสียเวลาของคลิปผมนะฮะ <coughs> HZ ผมไม่รู้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เราลองเข้าไปดูนะ โอ้ยเหี้ยเต็มเลย ตายแล้วตายแล้ว เชี่ย มานี่นี่ โอ้ยเอาเยอะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ย ขึ้นไปดูข้างบนต่อกันเลยนะครับ เป็นน้ำนะครับ ว้าว ผมปรับเป็นฟ้าแหลกมากนะครับ ค่อนข้างแหลกนะฮะ แต่ไปลงวิดีโอใหม่มันก็ไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะครับ ข้างบนเป็นน้ำนะครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นนะฮะ ลงไปนะครับ HZ ก็ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นเมืองครับ เนี่ยมันเป็นเมือง อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ ที่นี่คือโฮมโซนนะครับ เนี่ยฮะ ตามนั้นครับ ก็ โฮมโซนครับ เขาก็หาขายนะครับ ผม ไม่มีตังค์นะครับ แล้วกลับไปที่ spawn นะครับ พิมพ์กลับ spawn ไปนะฮะ ก็ไปต่อเลยนะฮะ นี่คือ home zone นะครับ ต่อไปนะครับ Nether นะครับ เชยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ นี่คือ Nether นะครับ ลูกผมไม่ชอบ มันเป็นอย่างนี้ นะครับ เราจะทำการกลับขึ้นไปนะ โอ้ยเชย ทำการหนีนะครับ มาทั้งทีก็ขุดไปเลยนะ ผมไม่ว่านะใครต้องการเล่นเซิร์ฟนี้ IP อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ โอ้ย กะหรี่มากเลย กลับไปนะครับ Nether นะฮะ forest ผมไม่รู้เหมือนกันนะ อ๋อ ตัดไม้ครับ มีคน protect ไว้แล้ว มาไปเถอะ ไปกันต่อนะครับ ที่ตัดไม้นะครับ น่าใช่ แล้วก็ ร้านขายของนะครับ เนี่ยฮะ เข้าไปมันก็จะมีบอกขายดอกไม้ขายอะไร แต่คุณต้องมีไข่นะครับ อันเนี้ยฮะ อันเนี้ยแก๊สของแก๊สนะครับ แล้วทำการกลับไปเลยนะฮะ piston อ๋อ คุกนะครับ ใครที่ละเมิดกฎนะครับ แม่ง เข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ Player Market คนที่ไปตั้งร้านขายของนะครับ แล้วแต่ใครมีของที่อยากขายก็เข้าไปขายได้นะ ก็ตามเนี่ย เป็นอย่างเงี้ยครับ ใครต้องการเล่นเซิร์ฟของ TD Gamer นะครับ ก็อีกไม่นานผมก็จะเปิดโคโลกันแล้วนะครับ เมื่อเปิดผมจะ เปิดให้ทุกคนได้เล่นกันเลยนะฮะ ครับ ไปกันต่อเลย เสียเวลาไปต่อ อันนี้คือเข้าไปดูเลยนะ โอ้ มันชอบเป็นอย่างนี้นะครับ เซิร์ฟเนี่ย เนี่ยครับ มันก็เป็น ที่ตีมอนนะฮะ ตีมอนนะฮะ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆมันก็เป็นม็อบต่างๆนะครับอันนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้จบจุดจบนะครับ ของ Ender Dragon นะครับ ตามนั้นนะครับ แล้วขุดไปนะครับ Enderman เต็มนะครับ เมื่อมองหน้าก็โดนตบตายครับ ก็เซิร์ฟนี้ไม่มีอะไรมากครับ มีตามที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้นะครับ ครับ แล้วก็ต้นไม้สวยดีครับ แล้วก็บอกอันนี้หาเอาครับตาม Nether สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บังหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ